สั่งง่ายถึงไวนะครับ เพียงกดมานะครับ 093601 นะครับ จะไลน์ก็ดีนะครับ จะโทรก็ได้นะครับ แบงค์นี้นะครับ เรียกว่านะครับแบงค์10 บาทนะครับ อักษรแดงนะครับ ใบละ 50 บาทนะครับ เพื่อนๆ แบงค์20นะครับ พระเจ้าตากนะครับ ใบละ 50 บาทเหมือนกันนะครับ สั่งมาแบบเก็บเงินปลายทางนะครับ มีค่าส่งอยู่ที่ 100 บาทนะครับ ค่าส่ง 100 บาทนะครับ บิลนี้นะครับก็เป็นทั้งหมดนะครับเท่าไหร่ 200รวม 200 รวมส่งนะครับ เพื่อนๆบอกว่าขอชิมลางนะครับ ขอสั่งเท่านี้ดูก่อนนะครับ เพื่อพิสูจน์ว่าเป็นแบงค์แท้หรือไม่แท้นะครับ ขอย้ำว่าของแท้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเอาไปจ่ายตลาดนะครับ ก็ได้แค่ 20 นะครับ เอาไปขึ้นธนาคารก็ได้แค่ 10 บาทนะครับ เป็นของแท้แน่นอนนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ถูกเก็บรักษากันมาอย่างดีนะครับ อาจจะมีคราบความชื้นบ้างเล็กน้อยนะครับสำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับ วิธีการติดต่อนะครับ เพื่อนๆจะไลน์จะอะไรมานะครับ อยู่ที่เพื่อนๆแล้วนะครับ เพื่อนๆว่าสั่งยากจังไม่ยากนะครับ เพียงทักมาเท่านั้นเองนะครับกับ Messenger กันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืม